มาชมกุ้งโกเบสกันครับ ว่าจะได้กี่โล <laughs> แกยังหวานอยู่เลยครับ <laughs> สงสัยเอารอบสุดท้าย <laughs>
วนมัน ดำแล้วตึง
สองเดือนครึ่งถึงไหมครับตาพล
ได้ป่ะวันที่สิบหกอ่ะ
วันที่สิบหกแล้วครับ
เออ
ไม่ได้ไม่ถึงสองเดือนครึ่ง
ฮะ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
เออ
ประมาณสองเดือนสิบสี่วัน
เออธรรมดามันต้องสองเดือนกับยี่สิบวัน
สองเดือนกับยี่สิบวันถึงจะขึ้นได้
เออถึงจะสวยหน่อย
ครับ
ใช้ได้ไซส์สิบกว่าตัว
ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ
ที่นั่นถวิง ถวิง
สวิง วันนี้แม่ค้ารอรับนะครับ นอน แม่ค้าเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> นี่ก็แม่ค้าครับ <laughs> โอ้โห กุ้งกำกามโกเบสครับ เนี่ยครับ ขึ้นให้แม่ค้านะครับผม โลสองร้อยห้าสิบบาท ประมาณไซส์ สิบสามสิบสี่ตัว
มี
ถ้า ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าอีกอาทิตย์ เออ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  มันดีเก็บอยู่เด้น่ะเนาะ <laughs> โอ้ดีเก็บอยู่
เอาทั้งกันนะ
<laughs>
แข็งแรง
ตัวเล็กมันไม่ดิ้น
โอ้ย นี่ครับผม สุดยอด
ครับ
เนี่ย ตัวเล็กตัวนึงครับ แม่ค้ามารับปากบ่อสดๆ โอ้สุดยอดกุ้งกินอาหาร จี บี ที หัวส้มเลยครับ มันเต็มเลยครับ โอ้อย่างมันเลยครับผม ตัวเมียมีแค่ตัวเดียวนะครับผมที่ขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยตัว ตัวเมียมีแค่ตัวเดียว ที่เห็นนะครับ หัวส้มสุดๆเลยครับเนี่ย กุ้งกินอาหาร จี บี ที มันเยอะ ลูกค้าพัทยาชอบมาก แม่ค้าจากพัทยามาเอาเลยครับ เน้นกลุ่มลูกค้าขายให้ฝรั่ง เทศกาลปีใหม่ มีแต่หัวมันๆทั้งนะครับ